วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูเรื่องวินัย ตอนนี้เรามาอยู่ในวินัยปิฎกเล่มที่ หก จุลวรรคภาคหนึ่ง เราได้ทราบเรื่องการลงโทษของภิกษุที่ประพฤติไม่ดีไปแล้วนะ ตั้งแต่ตัชนียกรรม ปภาชนียกรรม นิยสกรรม ปฏิสารณียกรรม ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องอุเขปนิยกรรมที่มาจากเหตุภิกษุชาวโกสัมพีที่ทะเลาะกันจนแตกแยกกัน ดังนั้นในนี้ก็จะมีอุเขปนิยกรรมอีกรอบหนึ่งนะในเล่มนี้ก็จะขอไม่อ่านเพราะเนื้อหาคล้ายๆกัน เป็นแต่เพียงว่าในอุเขปนิยกรรมนั้นข้อปฏิบัติจะเยอะกว่าการลงโทษอื่นๆ เพราะอุเขปนิยกรรมเนี่ยมีข้อลงโทษ สี่สิบสาม ข้อ ที่ชื่ออีกอันหนึ่งที่เรียกกันเป็นภาษาสามัญว่ายกวัดหรือยกวัตระ ก็คือยกเว้นนะข้อปฏิบัติที่สงฆ์ควรจะทำกับภิกษุรูปนั้น สี่สิบสาม ข้อ ส่วนก่อนหน้านี้ลงโทษแค่ สิบแปด ข้อ อันนี้เป็นเรื่องของพระนะ พวกเราก็รู้เอาไว้เฉยๆ เช่นเดียวกันกับตัวการลงโทษแบบอื่นๆ อุเขปนียกรรมนะ เมื่อลงโทษไปแล้ว ภิกษุผู้ได้รับการลงโทษ เกิดการสำนึกผิดยอมรับแก้ไขปรับปรุงตัว ก็สามารถขอให้สงฆ์ยกเลิกการลงโทษได้ คล้ายๆเหมือนการพ้นโทษในกฎหมายทางโลกเหมือนกัน รายละเอียดของอุเขปนิยกรรมค่อนข้างมาก แต่อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของพระ ก็ให้พระท่านมาศึกษา เยอะมากอุเขปนิยกรรม ถัดจากเรื่องกัมมขันธกะ ก็จะเป็นเรื่องปาริวาสิกะขันธกะ หรือเรื่องเกี่ยวกับการอยู่ปริวาสนั่นเอง ถ้าพูดลงรายละเอียดเรื่องปริวาสก็จะกระเทือนไปเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเรื่องของปริวาสเนี่ย มันเกิดมาจากอะไร หลายคนน่าจะพอทราบ คือในวินัยของภิกษุเนี่ย มันจะมีข้อปฏิบัติบางอย่างที่เมื่อทำผิดไปแล้ว ก็จะมีการลงโทษที่แตกต่างกัน ถ้าบางอย่าง ลงโทษก็คือขาดจากความเป็นพระ ที่เรียกว่าปาราชิก อันนี้ก็คือเรียกว่าอาบัติหนัก เพราะถ้าทำปุ๊บก็ขาดจากความเป็นพระเลย ส่วนแบบที่สอง ก็โทษหนักเหมือนกันแต่รองลงมา จะมีทั้งหมด สิบสาม ข้อ เมื่อทำความผิดไปแล้วปกปิดไว้กี่วัน ก็ต้องอยู่ปริวาสตามที่ วันของตัวเองที่ปกปิดเอาไว้ อยู่ปริวาสครบตามวันที่ปกปิดความผิดแล้ว ก็ต้องประพฤติมานัตอีกหกคืน เบ็ดเสร็จก็จะเป็นหกบวกกับจำนวนที่ปกปิด เท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้าทำความผิดแต่ไม่ได้ปกปิดก็ยังต้องอยู่ประพฤติมานัตอีกหกคืน ดังนั้นเรื่องการอยู่ปริวาสก็คือเป็นการที่ภิกษุต้องอาบัติหนัก และเป็นอาบัติหนักที่รองจากปาราชิก เมื่อทำความผิดปกปิดไว้ในอาบัติพวกนี้หนึ่งในสิบสามข้อปกปิดไว้กี่วันก็อยู่ปริวาสเท่านั้น นี่แหละเรื่องของปริวาส ซึ่งภิกษุที่อยู่ปริวาสเนี่ยจะมีการลงโทษด้วยข้อปฏิบัติ เก้าสิบสี่ ข้อ เก้าสิบสี่ ข้อเลยนะ ถัดจาก อยู่ปริวาสแล้วเนี่ย ก็มาถึงเรื่อง การประพฤติมานัต การประพฤติมานัตก็มี ข้อประพฤติปฏิบัติอีก เก้าสิบ กว่าข้อเหมือนกัน ที่เป็นการลงโทษ ต้องทำอย่างนี้ หลายวันเหมือนกัน เช่น ภิกษุอยู่ปริวาสไม่พึง ไปข้างหน้า ภิกษุปกติ ภิกษุอยู่ปริวาสไม่พึงนั่งข้างหน้าภิกษุปกติ ภิกษุอยู่ปริวาสพึงพอใจด้วยอาสนะสุดท้ายที่นอนสุดท้ายวิหารสุดท้ายของสงฆ์ที่จะพึงให้แก่เธอ ปกติเวลาภิกษุนั่งเขาจะนั่งเรียงกันตามพรรษา พรรษามากจะอยู่หน้า พรรษาน้อย ลดหลั่นลงมาก็จะนั่งถัดๆกันไป แต่ถ้าเป็นภิกษุอยู่ปริวาสก็ต้องนั่ง จากเดิมสมมุติถ้านั่งหัวก็ต้องกลับไปนั่งท้ายสุด หรือเวลาเดินบิณฑบาตภิกษุพรรษามากก็จะอยู่หน้า พรรษาน้อยก็จะตามหลัง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามภิกษุพรรษามาก ต้องอาบัติหนักได้อยู่ปริวาส เดินบิณฑบาตก็ต้องอยู่หลังเขา เหล่านี้เป็นต้น นี้อ่านให้ฟังคร่าวๆเป็นหนึ่งใน หลายๆ ข้อปฏิบัติของภิกษุผู้อยู่ปริวาส หรือเวลามีภิกษุต่างถิ่นมาตัวเองก็ต้องมาสารภาพความผิดกับเขามาบอกความผิด และถ้าภิกษุอาคันตุกะนั้น จะเดินทางออกจากอาวาส ก็ต้องมา บอกความผิดอีก ว่าตัวเองทำความผิดอะไร คล้ายๆการประจานเหมือนกัน นะมีอีกหลายอัน นะไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกัน กับภิกษุ ปกติ โอ้ไม่ธรรมดานะนี่ จากนั้นพระผู้มีพระภาคก็มีกล่าวหลายเรื่อง ก็จะขอข้ามไปอีกเหมือนเดิม เพราะเป็นเรื่องของสงฆ์มันเป็นรายละเอียดของสงฆ์ นะ ฆราวาสรู้ก็ดีแต่รายละเอียดรู้มากไป มันจำได้ไม่หมดหรอก นะ ส่วนใหญ่เวลาเขาจะลงโทษกันก็ ใครทำความผิดถึงค่อยมา เอาข้อปฏิบัติมาแจกแจงให้ฟัง พออยู่ปริวาสครบตามวันที่ปิดประพฤติมานัตครบหกคืนแล้ว หมู่ภิกษุสงฆ์ที่ยี่สิบรูปมีอยู่ที่ใด สงฆ์ยี่สิบรูปก็ต้องให้อภานแก่ภิกษุผู้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษเพื่อ เปลี่ยนกลับมาเป็นภิกษุปกติ ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือ จะมีสักกี่วัดที่มีภิกษุอยู่ยี่สิบรูปขึ้นไป นะอย่างวัดแถวนี้เนี่ยแต่ละวัดมีภิกษุ ไม่ถึงแปดรูปนะ และคิดดูถ้ามีการ จะต้องอยู่ปริวาสกันขึ้นมา จะไปหาสงฆ์ยี่สิบรูปจากไหนมาอัพภานเพื่อให้ พ้นจาก ความผิดนั้น นี่แหละคือเรื่อง ปริวาส นะ หรือปาริวาสิกะขันธกะ วันนี้ก็คงจบลงอยู่ที่ ปาริวาสิกะขันธกะเกี่ยวกับเรื่องปริวาสละกัน อย่างน้อยให้เราเห็นภาพรวมของภิกษุที่ ต้องถูกลงโทษที่เป็นอาบัติหนัก รองลงมาจาก ปาราชิก อันนี้ก็คือ เรื่องของวินัยที่นำมาอ่านให้กับพวกเราได้ฟังในวันนี้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ก็ต้องอยู่ปริวาสตามวันที่ปิด อยู่ปริวาสตามวันที่ปิดแล้วก็มาประพฤติมานัตหกคืน ส่วนคนที่ไม่ได้ปิดก็ต้องอยู่มานัตหกคืนเหมือนกัน อยู่มานัตหกคืนแล้ว ก็ต้อง อยากกลับมาเป็นภิกษุปกติ นะเมื่ออยากกลับมาเป็นภิกษุปกติก็ต้องหาหมู่ภิกษุสงฆ์คณะยี่สิบเพื่อสวดอภานรับ ปรับมาเป็นภิกษุปกติที่เรียกว่าสวดรับเข้าหมู่ ก็ยากพอสมควรทั้งปริวาส ทั้งมานัตก็มีข้อประพฤติปฏิบัติที่ผู้ที่ต้องถูกลงโทษ ให้ถือปฏิบัติก็เก้าสิบกว่าข้อ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันการลงโทษนี้ นะเราจะเห็นว่าในส่วนของวินัย เล่มนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกจากอาบัติของภิกษุ ที่รายละเอียดเป็น แม้แต่หมู่ภิกษุเองก็ไม่ได้จำนะ โดยเฉพาะเรื่องการอยู่ปริวาสไม่มีใครจำเพราะอะไร ปกติจะต้องไม่มีความผิดเรื่อง ที่จะต้องอยู่ปริวาส แต่ถ้ามันเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ก็ค่อยแก้ไขกันไปตามธรรม ซึ่งพอจะแก้ไขนั่นแหละค่อยมานั่งดูว่า จะมีข้อประพฤติปฏิบัติอะไรที่จำเป็นต้องทำมีระเบียบวิธีการอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะดูกันเป็นครั้งครั้ง เมื่อมีการประพฤติผิด แต่จะไม่ดูล่วงหน้าและไม่ทรงจำกันโดยส่วนใหญ่ เป็นแต่เพียงว่าหลักการคร่าวๆจะต้องทราบ เพื่อเวลามีปัญหาจะได้รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร ดังนั้นพวกเราเองก็ ไม่ต้องซีเรียสนะจำไม่ได้ เพราะอาตมาก็ไม่ได้บังคับให้จำเหมือนกัน วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา